สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดเส้นเล็กนะครับ บอกเลยว่าซอสเข้มข้นอร่อยมากๆทำได้ไม่ยากครับเพื่อนๆและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบในวันนี้นะครับก็จะมีถั่วงอกตามด้วยไข่ไก่ใช้ที่3ฟอง แล้วก็ใบกุยช่ายหรือต้นกุยช่ายนะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับ หอมแดงก็ใช้ที่ประมาณ3หัวเนาะนะครับ ตามด้วยเส้นเล็กครับ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นมะขามเปียกนะครับ ก็คั้นเองแบบข้นๆเลยครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันได้เลย อันดับแรกเราก็เทน้ำมันลงไปครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราจะมาทำน้ำซอสกันครับ น้ำซอสทำยังไงให้อร่อยเข้มข้นนะครับทำไม่ยากเลย เราก็เจียวกระเทียมจนเหลืองหอมได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เป็นน้ำมะขามลงไปครับ น้ำมะขามของเราในวันนี้นะครับ ก็คั้นเองกับมือเลยนะครับ เข้มข้นมากๆนะฮะอันนี้ใส่ไปก่อนนะครับสัก 2-3 ทัพพีนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า1ทัพพี น้ำมะขามนะครับความเปรี้ยวมันก็ไม่เท่ากันเนาะแล้วก็ปรุงไปชิมไปนะครับ ใส่น้ำมะขามลงไปเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ พริกป่นครับ ความเผ็ดก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยเพิ่มสีด้วยซีอิ๊วดำครับ น้ำตาลใส่ไป1ช้อนโต๊ะก่อนนะครับเพื่อนๆจากนั้นก็รอให้มันละลาย ตามด้วยน้ำปลาครับ อาจจะขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองชิมดูให้มันมีความครบรสนะครับมีความเป็น เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับอันนี้ก็ ชิมได้ที่แล้วนะครับจากนั้นก็ปรับระดับไฟลงเป็นไฟอ่อนเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่เป็นเส้นลงไป ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคที่สำคัญเลยนะครับเราจะค่อยๆให้เส้นมันสุกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็รอให้น้ำซอสเนี่ยมันดูด ไปที่เส้นแล้วก็รอให้เส้นมันสุกครับ อย่าลืมนะครับขั้นตอนนี้ต้องใช้เป็นไฟอ่อนนะครับพอเส้นมันเริ่มดูดน้ำเข้าไปแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆใช้ส้อมเนี่ย ทำเส้นให้มันเป็นแบบสานไปสานมาแบบนี้นะครับเหมือนเป็นการคลายเส้นนะให้มันแบบไม่เป็นก้อนนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เส้นสุกดีแล้วนะครับเพื่อนจากนั้นเราก็จะ ตอกไข่ลงไปนะครับ เช็คด้วยนะครับว่าเส้นมันสุกดีไหมให้เพื่อนๆหยิบมาแล้วก็ลองมาแบบ บีบๆดูนะครับถ้าเกิดมันนิ่มแล้วก็ถือว่าโอเคครับตอกไข่ลงไป3ฟองจากนั้นก็ใช้ เส้นเนี่ยกลบมาที่ไข่นะครับรอให้ไข่เซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ปรับระดับไฟขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวนะครับก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับแบบนี้ จากนั้นก็เตรียมผักมาได้เลยครับ ใส่ไปก็จะเป็นถั่วงอกแล้วก็ ใบกุยช่ายนะครับ จากนั้นนะครับก็ผัดกรบไปที่ผักนะครับเพื่อนๆแบบนี้ นะหรือว่าใครไม่สะดวกหรือว่ากลัวมันพันนะครับเพื่อนๆก็เตรียมส้อมมาได้เลยนะครับขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะแยกเส้นแล้วก็พยายามให้ผักเนี่ยที่เราใส่ลงไปอ่ะมันมีความ แทรกเข้าไปที่เส้นนะครับขั้นตอนนี้ก็จะทำให้เส้นของเราเนี่ยไม่พันกัน มันเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกด้วยนะครับถ้าเกิดเรา ผัดจนมันพันตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยก็จะแก้ไขยากนะครับ ก็ทำตามวิธีที่ผมพาทำเลยนะตั้งแต่แรกนะครับจนถึงขั้นตอนนี้เนาะเส้นเล็กเนี่ยจะเป็นการผัดที่ดูเหมือนง่ายนะครับแต่ว่ามันยากมากๆเลย ผักสลดดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปิดแก๊สก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็ได้เมนูผัดเส้นเล็กน้ำซอสเข้มข้นอร่อยมากๆครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้เลยและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ